แล้วยังไงพี่น้องมีอะไรต้องพูดจาค่อยๆพูดค่อยๆจากันทำยังไงก็ได้ช่วยกันทำให้เขากลับเข้าพื้นที่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่มันจะต่างกันที่เราประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดพี่น้อง
ถ่ายจากตรงนี้เราค่อยไปหาไปทิม
คือเลือกตั้งปี 62 เลือกตั้งปี
ถ่ายให้ไหม
66 เลือกตั้งข้ามเขตได้เลือกตั้งล่วงหน้าได้เลือกตั้งจากต่างประเทศได้เลือกตั้งซ่อมไม่มีเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตขอพลังพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกชาวบึงพายในครั้งนี้เชิญชวนคนพิษณุโลกที่ไม่ได้อยู่ในพิษณุโลก กลับบ้านมาวันที่ 13 กันยาโดยด่วน กลับบ้านมาวันที่ 13 มากินข้าวกันต่อหน้าครอบครัว เตรียมตัวกันเนิ่นๆวันที่ 13 มาฟังปราศัยใหญ่ของพวกเราพรรคประชาชนและผู้ช่วยหาเสียง วันที่ 14 เดี๋ยวรอเจอคาราวานใหญ่ชั่วพิษณุโลกแห่งหนึ่งยกทัพกันมาทั้งพรรคประชาชนแน่นอน วันที่ 15 ตื่นแต่เช้าไปกาประชาชนกันครับขอบคุณมากครับพี่น้อง
นี่ไง
เดี๋ยวให้
แม่ขอหน่อยค่ะ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ พี่ทิมเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ทิมหัน หน้าไปอย่างนี้เดี๋ยวถ่ายรูปรวมหน่อย
อ๋อถ่ายรูปรวม อ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง
จ้ายายบอกรอพิธากลับมา
รอแน่นอนฮะรอแน่นอน ขอหนึ่งนี้หน่อยครับ
ขอเบอร์หนึ่งหน่อยนะทุกคนนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นทุกคนไหม
ทำไปเดี๋ยวเซลฟี่ดีกว่า
เห็นเห็นเห็น
เอาใส่เราให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวเซลฟี่
โอเคเซลฟี่เอาโฟกัสมาลูก เอาพี่น้องพี่รถ โอเค หนึ่ง สอง สามเอาวิดีโอหน่อยนะถ้ามาวิดีโอแล้วเล่นแล้วบอกหมายเลขหนึ่งเข้ามาหน่อยนะจากซ้ายไปขวานะ โอเค3 2 1ไป โอเคเรียบร้อยครับ โอเคขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวพี่พิมลงมา ไม่เห็นเราเลย
มากครับขอบคุณครับคิดถึงชาวพิษณุโลกทุกคนเลยนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากอย่าลืมนะครับ
ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกครับ ก็ขออนุญาตนะครับใช้ช่วงเวลานี้นะครับบอกพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับว่า วันที่ 15 กันยานี้นะวันที่ 15 กันยานี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากเชียร์พวกเราพรรคประชาชนด้วยขอบคุณนะครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรรคประชาชนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านรักพิธานะรักหมออ๋องนะครับก็ไปกาเบอร์ 1สวัสดีครับสวัสดีครับ
หาร่มร้อนมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณแม่สวัสดีครับ ที่ก่อนจับมือพิธา